เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับการท่าเรือเป็นฝ่ายเขี่ยลูกร่วมเล่นก่อนครับมาในชุดสีดำนะครับครึ่งเวลาแรกจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ บอลมาตั้งที่ศิวกร นครราชสีมาช่วงนี้ได้บุกครับ อาเปียคูบี้ไหลออกไปอาบดุลฮาฟิซจี้แล้วครับแล้วตัดเข้ามา จับลูกนี้ยาวไปโดนเสียบล้มลงไปผู้ตัดสินชี้ทันทีครับ โอ้โหเป็นจุดโทษของนครราชสีมาครับ นาทียี่สิบสี่ครับ เอาครับเป็นจุดโทษครับของนครราชสีมา ควาเม่คาริคารีครับดาวยิงชาวกาหน้า ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วสามจะบวกเม็ดที่สี่ของตัวเองได้หรือเปล่าครับ ดวลกับวรวุฒิศรีสุภา วิ่งมาแล้วแปรลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สวัสดิ์แคทออกนำแล้วครับ
โอ้ต้องบอกว่ายิงได้ เด็ดขาดทีเดียวครับเป้า แล้วจังหวะนี้กระดกมาครับนครราชสีมาเข้าไปในกรอบเขตโทษคารีคารียิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้เอาจนได้ครับนครราชสีมามาสด้าเอฟซี
เล่นน่าจะเปลี่ยนแผนเป็นหลังสามแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โห เตะมุมเข้ามาโฉบมามงสามต่อศูนย์ครับ แม่ท่าเรือ โซเลสไหลออกมาที่ปกรณ์โบนิยายกมือขออยู่ครับหยอดมาให้กับโบนิยา เอาครับขึ้นมาสามคนการท่าเรือโบนิยาล็อกเหมือนกันแต่ว่าไม่ผ่านยังไถเอามาได้ไม่ผ่านอีกแล้วครับโกซุกิ จ่ายออกมานูรูนยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อสามครับนูรูนศรียาแกม
โอ้โห